สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูคริสต์ยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อมวลมนุษย์ จะได้ตายร่วมกับพระองค์ และจะได้เป็นขึ้นจากความตายด้วยชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า พร้อมกับพระองค์ด้วยเช่นกัน มนุษย์ผู้ใดเปิดใจเชื่อ และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในวิญญาณของเขาทันที บัพติศมาหมายถึง การเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สามถึงหก ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งปวงที่เชื่อพระเยซู ก็ได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ถูกนำเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ ก็ได้เข้าส่วนร่วมในความตายของพระองค์ที่ไม้กางเขน ในการบัพติศมานั้น ดังนั้นเราจึงได้ถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยการได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา ฉะนั้นถ้าเราได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการตาย แน่นอนเราจะมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ด้วยเช่นกัน เพราะเรารู้ว่าตัวเก่าของเราที่อยู่ในบาปในอาดัมได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวบาปเก่านั้นจะได้ถูกขจัดไป ตายจากบาป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสบาปอีกต่อไป พระเจ้าอวยพระพรครับ